อ่า หลังจากที่กรณี คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรพรรคประชาชน ออกมาพูดถึงกกต.ลักษณะก็คือเข้ามาทำเรื่องนี้
เหมือนรัฐประหารเงียบ
ไอ้ที่ไปรับเรื่องว่ามีมูล
ค่ะ
บัตรสนเท่ยังไปฟังเป็นหนึ่งในห้าหกคำร้อง
ค่ะ
แล้วก็ไปสอบว่าคุณทักษิณชินวัตรครอบงำพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐ พรรค
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคประชาชาติ
เว้นพรรคเดียวก็คือประชาธิปัตย์ที่ร่วมรัฐบาล
เพราะตอนนั้นยังเป็นฝ่ายค้าน
ยังไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล
อ่าข้อที่หนึ่งเข้าไปหารือเรื่องตั้งรัฐบาลกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
ในวันที่คุณเศรษฐาถูกถอดถอน ข้อที่สอง เอานโยบายของ เอาวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณเอามาใส่ในนโยบายที่แถลงกับรัฐบาล ข้อที่สาม อะไรนะ ให้สัมภาษณ์ชัดเจน เรื่องพลังประชารัฐไม่ให้เป็นรัฐบาล
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนั้น คุณวิโรจน์เมื่อวันก่อนก็บอกเลยนี่มันไม่ได้เลย การที่ไม่ได้เป็นการรับเอาจากประชาชนแต่มาดำเนินการกันแบบนี้ และทำให้เกิดชะงักปักหลังใช่ไหม
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ทำอะไรลำบาก ไม่ต่างอะไรกับรัฐประหารเงียบ เมื่อวานนี้มีรายงานนะครับทุกผู้ชม ว่ากกต.ได้ออกมาแจกแจงแต่ไม่ได้เป็นตัวบุคคลนั้นน้องไบรท์ เป็นรายงานว่าได้มีการกลั่นกรองแล้ว
ค่ะ
กลั่นกรองแล้วถึงตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบเนี่ยน้องไบรท์
คือพอตั้งกรรมการส่วนที่เกี่ยวข้องขึ้นมาแล้วไปตรวจสอบไปกลั่นกรองก่อนหนึ่งชั้นพอตรวจสอบแล้วพบว่าคำร้องเนี่ยมีมูลเหตุเพียงพอค่ะ
อืม อืม
ก็เลยสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง
อืม
คือไม่ใช่เป็นการตั้งกรรมการสอบขึ้นมาโดยไม่ได้ตรวจสอบอะไรก่อนเลย
อืม
ยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนระเบียบแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ
อืม
ส่วนกระบวนการหลังจากนี้คณะกรรมการสอบก็คือจะไปตรวจสอบเอกสารหลักฐานรวมถึงพยานบุคคล
อืม
อาจจะต้องเชิญตัวผู้ร้องและผู้ถูกร้องมาชี้แจงข้อเท็จจริง ทั้งหมดนี้จะต้องทำให้เสร็จใน สามสิบ วัน แต่ถ้าข้อมูลพยานเอกสารหลักฐานยังไม่ครบถ้วน ที่จะสรุปความเห็นสำนวนเสนอต่อนายทะเบียนได้ยืดระยะเวลาได้อีกนะคะ ครั้งละไม่เกิน สามสิบ วันจนกว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จ
อืม อ่าเมื่อวานนี้เลขาธิการเพื่อไทยมีความดุเดือดน้องไบรท์
คุณสรวงศ์เทียนทองค่ะ
บอกเลยนะครับทุกผู้ชม ก็เชื่อว่าพรรคมีข้อมูลหลักฐานเพียงพอที่จะต่อสู้ แต่อยากจะให้ในฐานะประชาชน อยากจะให้หน่วยงานองค์กรอิสระต่างๆคำนึงถึงความเสียหายที่เกิดกับประเทศ
ทุกครั้งที่ร้องเรียนและมีหน่วยงานที่รับผิดชอบรับมาเป็นประเด็นเนี่ยความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันจะหายไปเลยในทันที
อืม เพราะฉะนั้น เมื่อถามว่ามองก็เป็นเกมการเมืองหลังผลักพลังประชารัฐ อันนี้พูดแบบภาษาสุภาพ ออกจากพรรครัฐบาลหรือเปล่า
ค่ะ คุณสรวงศ์บอกก็มันก็ชัดอยู่แล้วว่าทุกอย่างประดังเข้ามาหลังจากที่ประกาศไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองนี้
อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมแทรก